สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนพิเชษรัตนาคารพวกเราจะนำเสนอเรื่อง การประดิษฐ์พลุกระดาษจากวัสดุเหลือใช้โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ ผมนายอรวิทย์เนียมน้อย
ผมนายพงษ์พัฒน์ กาญจนพยัคฆ์
ผมนายวรรณรัตน์ เล็กภาค
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ความคิดสร้างสรรค์ในการใช้วัสดุเหลือใช้และขั้นตอนการประดิษฐ์นะครับ พลุกระดาษนี้เกิดจากแนวคิดการเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ให้กลายเป็นของเล่นเพื่อความสนุกในงานเฉลิมฉลองแบบปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้หลักการฟิสิกส์พื้นฐานเพื่อยิงเศษกระดาษออกมาอย่างสวยงาม และสามารถนำไปใช้ในงานวันเกิด งานโรงเรียน หรือปาร์ตี้ได้อย่างปลอดภัย วัสดุที่ใช้นะครับ 1. ลูกโป่งที่เหลือจากกิจกรรมในโรงเรียน 2. ขวดน้ำพลาสติกที่เก่าแล้ว 3. หนังยางมัดแกง 4. เชือกฟาง ขั้นตอนการประดิษฐ์นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เจาะรูบริเวณตรงกลางด้านล่างของขวดน้ำ1รู ขั้นตอนที่ 2 เจาะรูบริเวณด้านข้างของขวดน้ำ2รู ขั้นตอนที่ 3 ร้อยเชือกฟางเข้าไปในรูบริเวณตรงกลางด้านล่างของขวดน้ำที่เจาะรูเอาไว้ ขั้นตอนที่ 4 ใช้กรรไกรตัดบริเวณตูดของลูกโป่ง ขั้นตอนที่ 5 ผูกลูกโป่งเข้ากับอีกข้างของเชือกฟาง ขั้นตอนที่ 6 นำบริเวณตูดของลูกโป่งที่ตัดไว้แล้วไปครอบที่ปลายของขวดน้ำพลาสติก ขั้นตอนที่ 7 ผูกปมเชือกฟางบริเวณที่ลอดออกมาจากรูที่เจาะเอาไว้ด้านล่างของขวดน้ำ ขั้นตอนที่ 8 ใส่กระดาษสีที่ตัดเอาไว้ลงในลูกโป่ง
ความสามารถในการควบคุมทิศทางและการเคลื่อนที่ในอากาศ พลุกระดาษนี้ใช้หลักการควบคุมทิศทางผ่านลำกล้องของทรงกระบอกของขวดน้ำ เมื่อดึงเชือกฟาง ลูกโป่งจะหดตัวอย่างรวดเร็ว ผลักดันเศษกระดาษให้พุ่งออกไปตามแนวตรงที่เล็งไว้ ทำให้สามารถกำหนดทิศทางได้อย่างแม่นยำ โดยมีหลักการฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องดังนี้ ความสามารถในการควบคุมทิศทาง การปรับมุมการยิง การปรับองศายิง เช่น มุม 45 องศา จะช่วยให้กระดาษพุ่งออกไปได้ไกลที่สุดตามหลักโพรเจกไทล์ การควบคุมแรงดึง ยิ่งดึงแรงมากกระดาษจะพุ่งไกลและเร็วขึ้น ขณะที่แรงดึงน้อยจะทำให้กระดาษลอยเบาๆและตกใกล้ รูปทรงของปากพลุ ปากขวดที่เรียบเรียบกลมช่วยให้การไหลของอากาศและกระดาษราบรื่น ลดแรงเสียดทานทำให้ยิงได้แม่นยำ การเคลื่อนที่ในอากาศ แรงต้านอากาศทำให้ลอยตัวนานขึ้นและเคลื่อนที่ช้าลง แรงโน้มถ่วงดึงทำให้กระดาษตกลงพื้นอย่างนุ่มนวล เป็นวิถีโค้งที่สวยงามและปลอดภัย ความดังเสียงและหลักการทางวิทยาศาสตร์ของพลุกระดาษ ความดังคือเสียงของพลุเกิดจากการปล่อยพลังงานศักย์ของยางที่ถูกยืด และการชนของเศษกระดาษกับขอบขวด เสียงที่ได้จะมีความสั้นและคมชัดในระดับที่ปลอดภัย หลักการทางวิทยาศาสตร์ 1. พลังงานศักย์ที่เปลี่ยนเป็นการสั่นสะเทือน เมื่อลูกโป่งหรือหนังยางถูกดึงออกจากตำแหน่งปกติ จะเกิดการสะสมของพลังงานศักย์ยืดหยุ่น เมื่อปล่อยออก พลังงานนี้จะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ ทำให้ลูกโป่งหดตัวกลับอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันนี้ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของอากาศรอบๆ จนเกิดเป็นเสียงที่ได้ยิน 2. เสียงจากแรงชนของเศษกระดาษ เมื่อเศษกระดาษถูกผลักออกจากปากขวดด้วยแรงดัน จะเกิดการเสียดสีและกระแทกกับปากขวดหรือกับเศษกระดาษชิ้นอื่นๆที่อยู่รอบๆ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเศษกระดาษทำให้เสียงที่เกิดขึ้นมีลักษณะสั้นคมและชัดเจน เช่น เสียงป๊อปหรือปัง 3. การสะท้อนเสียงภายในขวด เสียงที่เกิดขึ้นจะสะท้อนภายในขวดพลาสติกซึ่งมีลักษณะท่อกลวง เสียงจะกระดอนกลับไปมาภายในขวด ทำให้เกิดการเสริมกันของคลื่นเสียง ช่วยขยายระดับความดังให้มากขึ้นโดยไม่ต้องใช้วัสดุใดที่เป็นอันตราย
ความสวยงามของสิ่งประดิษฐ์พลุกระดาษนะครับ แม้ว่ารูปร่างภายนอกของพลุกระดาษจะทำจากวัสดุเหลือใช้ เช่น ขวดน้ำพลาสติก และลูกโป่งเก่า ซึ่งอาจดูเรียบง่าย แต่จุดเด่นด้านความสวยงามจะปรากฏชัดเจนเมื่อมีการใช้งานเมื่อดึงเชือกและปล่อยพลุจะยิงเศษกระดาษสีสันสดใส หลากหลายสีออกมาในอากาศ อย่างกระจายตัวเป็นภาพที่ดูมีความสนุกสนานและน่าตื่นตาตื่นใจคล้ายกับการแสดงพลุดอกไม้ไฟขนาดย่อมที่ไม่ก่ออันตรายครับ ความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานนะครับ 1. ใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตราย วัสดุในการประดิษฐ์พลุเช่น ขวดน้ำ กระดาษ และลูกโป่งล้วนมีน้ำหนักเบา ไม่มีขอบคมหรือส่วนที่แข็งแรงเกินไป จึงไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้ แม้กระทั่งเด็กก็สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย 2. ไม่ใช้สารเคมีอันตราย ไม่มีการใช้ดินปืนหรือสารระเบิดใดๆในการสร้างเสียงหรือแรงดัน พลุทำงานด้วยแรงยืดหยุ่นจากยางตามธรรมชาติเท่านั้น ทำให้ไม่ก่อเกิดควัน ไม่แสบตาหรือระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ 3. มีขั้นตอนการใช้งานที่ง่าย ผู้ใช้เพียงแค่ใส่กระดาษลงในขวด ดึงเชือกฟางให้ยางยืด แล้วปล่อย เศษกระดาษก็จะพุ่งออกมา ไม่จำเป็นต้องใช้แรงมากจึงเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย 4. สามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ตัวโครงสร้างของพลุสามารถใช้งานได้หลายครั้ง เพียงแค่เติมกระดาษเข้าไปใหม่ก็สามารถใช้งานต่อได้ทันที เป็นการลดขยะและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
คือวิธีการขั้นตอนการสาธิตการยิงนะครับ ก็คือ 1 เปิดฝา 2 เล็ง 3 ง้าง แล้วก็ 4 ยิงนะครับ ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ